สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ขอแนะนำรถเข้าใหม่ 1 คัน วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max 1.9 ZP นะคะ 4 ประตู Highlander เกียร์ออโต้โฉมปี 2021 นะคะ เลขไมล์น้อยๆ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยมือเดียวออกห้างได้เป็นสีดำสวยเดิมๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะคะ กับราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ 699,000 บาท เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ออปชั่นทุกอย่างมาครบจัดเต็ม เดิมๆ จากโรงงานแน่นอนนะคะ และนี่คือสภาพแรกเข้าของรถคันนี้ รถเพิ่งมาจอดสดๆ ร้อนๆ เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ รีบมาอัปเดตก่อนใครนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะหรือรถครอบครัว7ที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย เพราะว่านุกจะรีบอัปเดตนะคะ รถเข้าใหม่ให้ดูก่อนใครนะคะ ขอแนะนำนะคันนี้ราคาคุ้มอีก1คันนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครไม่อยากใช้เงินในการออกรถนะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ หรืออยากวางดาวเพิ่ม ค่างวดลดลงตามเงินดาวน์นะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าดูรถถูกใจสามารถส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านได้เลยนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวแน่นอนนะคะ ส่วนรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะโคมไฟสายกิ๊กเดิมจากโรงงานไม่มีเหลืองไม่มีช้ำพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะ ไฟตัดหมอกมาครบพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านหน้านะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะ สีสันเหลี่ยมมุมคมๆสวยๆนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้าง ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำแน่นอนตรวจเช็คได้หมดนะคะ ทุกอย่างชัดเจนนะคะ สีเดิมโรงงานเดี๋ยวพาดูนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าแม็กสวยมากแม็กได้ขอบ 18 นะคะ แม็กขอบ 18 แล้วก็ตัวยางเป็นยางปี 2021 นะคะ นี่เลย แต่ว่าใครดูรถคันนี้ถูกใจนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องยางเดี๋ยวนุกเปลี่ยนยางให้นะ ถ้าดูคลิปนี้มาบอกติดต่อคุณนุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้นะคะ บันไดข้างของเดิมของแท้ศูนย์นะคะ ดูนะไม่มีการใช้งานหนักแน่นอนร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะคะเหลี่ยมมุมสันรถคมๆนะคะริ้วรอยเล็กๆน้อยๆพวกขนแมวอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ เดี๋ยวใช้เครื่องขัดให้เงาๆสวยๆเลยนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าติดฟิล์มแล้วรอบคันพร้อมกับคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ มีมาให้ครบเลย รถรอทำสปานะคันนี้ สำหรับด้านในนะคะ อาจจะมืดๆนิดนึงนะ เดี๋ยวพยายามโฟกัสให้ดูใกล้ๆนะคะ สำหรับด้านในเป็นโทนสีดำตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ เบาะเดิมแท้โรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ เดี๋ยวนุกเปิดไฟ นิดนึงนะคะ พอดีรีวิวตอนแบบช่วงค่ำแล้วนะคะ อาจจะมืดๆนิดนึงถ้าดูรีวิวตรงไหนไม่ชัดเจน inbox หรือโทรหานุกได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ออปชั่นพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะมีระบบ cruise control ด้วยนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูสำหรับเลขไมล์นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย นี่รถก็จะติดทันทีเลยนะคะรถสวยเครื่องแน่นเครื่องแน่นๆนะคะเครื่องเดิมไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ขับดีมากๆนะนั่งสบายนุ่มๆเลย นี่เลขไมล์น้อยๆนะคะโฟกัสให้ดู 43,355 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะถือว่ารถใช้งานน้อยเลยรถมือเดียวนะคะ นี่สตาร์ทรถอยู่นะเสียงเครื่องคือเงียบมากนะคะคอนโซลรถไม่มีช้ำ ในส่วนของหน้าจอนะคะตัวนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะจอเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะคะมี navigator นำทางด้วยเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะเข้าเกียร์ถอยให้ดู กล้องถอยชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะคะ สวยกริบนะคะ นี่แอร์ปรับออโต้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะคอนโซลกลาง ไม่มีช้ำนะคะตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง แน่นตึงเปี้ยแบบนี้ ฝ้าด้านบนนะคะสะอาดสะอ้าน กว้างขวางนั่งสบายอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะคะรถแรกเข้าใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถจริงก่อนที่จะส่งทำสปาปรับสภาพสามารถเข้ามาดูก่อนได้เลยร้านอยู่ซอยเสรีไทย68แยกที่1มีนบุรีกรุงเทพนะคะมาดูรถจริงและลองขับก่อนได้นะคะอยากให้มาดูรถจริงจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่ารถ ของเราเนี่ยอย่างที่บอกนะคะบางทีรีวิวไปปุ๊บนะคะติดจองเลยนะคะรถเพิ่งเข้ามาก็ติดจองแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าคันนี้ สดๆอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำอยากให้รีบเข้ามาดูนะคะก่อนที่รถจะไปก่อนนะคะรถยังไม่ได้ทำสปาก็รีบมาอัปเดตก่อนใครเลยนะคะได้เห็นรถสดๆสภาพแรกเข้านะคะดูนะในส่วนของหัวน็อตนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีช้ำนะคะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะมีในส่วนของ แอร์หลังด้วยนะคะนี่เลย สภาพดีมากนะคะ นี่ได้เครื่องยนต์ 1.9 นะคะตัว ZP นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านนะคะกำลังตามหาแน่นอนนะสำหรับตัว ZP นะคะนานๆจะเข้ามานะโฉมนี้นะคะไม่ได้มีกันเข้ามาบ่อยๆนะคะสำหรับเกียร์ออโต้วันนี้จัดมาให้แล้วไมล์น้อยๆ 40,000 กว่าโลนะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะสนใจเข้ามาดูรถได้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนใครดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้นะคะไฟท้ายนะคะไม่มีแตกไม่มีหักนะคะตัวโลโก้มาครบนะคะตัวโลโก้อีซูมาครบนะคะในส่วนของกันชนด้านท้ายนะคะดูได้เลยอยู่ในสภาพสวยแล้วก็ใหม่แบบนี้นะคะมีกล้องถอยมาให้ครบนะคะนี่เลย กระบะ liner นะคะ นี่ ถ่ายแบบสดจริงนะยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะคะกระบะ liner ร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะรถไม่มีการบรรทุกหนักไม่มีการใช้งานหนักแน่นอนนะคะร่องรอยการใช้งานอย่างที่เห็นเลยนะคะน้อยๆแบบนี้นะคะ อาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะแต่ว่ามั่นใจได้เลยว่ามันสดจริงๆสำหรับสภาพแรกเข้านะคะก็กล้าถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะคะอยากให้ลูกค้าตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้เลยนะคะ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีไข สภาพดีๆแบบนี้นะคะของเราคัดในเรื่องของคุณภาพตัวรถอยู่แล้วนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะซื้อไปใช้ยาวๆเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะคะใช้ยาวๆคุ้มๆได้เลยไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะคะซื้อไปใช้งานแล้วที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้มานะคะบอกเลยนะว่าอยากได้ประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็มซ่อมศูนย์เดี๋ยวจัดให้นะคะเอาใจลูกค้าที่เป็น FC แล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะคะแล้วที่สำคัญนะคะออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะใกล้จะปีใหม่แล้วใครยังไม่มีรถใช้ใครยังไม่มีรถขับหล่อๆขับเท่ๆกลับบ้านจัดได้เลยสำหรับ4ประตูออโต้คันนี้นะคะ ตอนนี้เงื่อนไขไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะยังง่ายอยู่นะถ้าปีหน้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการปรับเกณฑ์การยื่นจัดไฟแนนซ์หรือเปล่านะคะตอนนี้ยังยื่นจัดง่ายอยู่ก็ถ้าใครสนใจยังไม่ได้รถใช้รีบมาจัดก่อนนะคะก่อนที่เงื่อนไขจะเปลี่ยนนะคะปีหน้าไม่รู้อาจจะต้องดาวเยอะไหมนะคะหรือยังจัดฟรีดาวได้อยู่อันนี้ไม่ชัวร์เลยนะคะอยู่ที่เงื่อนไขของแบงค์นะคะแต่ว่าวันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ง่ายอยู่นะคะอนุมัติไวอยู่ก็รีบมาจัดกันเข้ามาได้เลยนะคะอยากมาดูรถจริงพร้อมยื่นเอกสารที่ร้านได้นะคะหรืออยากให้นุกประเมินเอกสารดูก่อนนะคะหรือ ปรึกษากันก่อนได้นะคะยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะอ่ะรายละเอียดตัวรถรอบๆคันประมาณนี้เดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power เครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้านะคะอัตราการเร่งดีรถสวยรถเดิมเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มแบบนี้นะคะตัวรถนะคะไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ตรวจสอบตัวเช็คได้หมดนะคะเอาสำเนารถเช็คศูนย์ได้นะคะมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพตัวรถว่าได้รถคุณภาพไปใช้แน่นอนนะคะระบบเบรก ABS มาครบจุดแต้มสีโรงงานมาครบนะคะฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้นคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะ นี่ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะ ดูนะสภาพใหม่มาก เพจรถนะคะอยู่ครบเลขเครื่องในถังตรงโอนได้ 100% นะคะดูได้เลย นี่ เครื่องแน่นๆนะคะ เครื่องยนต์ Blue Power นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถที่อึดถึกทนอยู่แล้วสำหรับใครที่เคยใช้ Isuzu นะคะ จะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าได้ เครื่องยนต์ที่ดีแล้วก็ทนนะคะ ในส่วนของ แผงกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ใหม่แบบนี้นะคะ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะ นี่ฝากระโปรงเดิมๆน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะคะ อาจจะมีริ้วรอยในส่วนของคราบ ฝุ่นต่างๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกรถแรกเข้านะคะรอล้างทำสปา เดี๋ยวปรับสภาพอีกนิดนึงรถสวยเหมือนรถใหม่แน่นอนนะคะ ไม่บอกไม่รู้แน่นอนนะคะว่าซื้อรถมือสองนะคะ ซื้อรถทั้งทีซื้อเอาให้คุ้มนะคะ ซื้อรถทั้งทีไม่ต้องซื้อไปลุ้นไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะคะคันนี้จัดได้เลยนะ ขอย้ำอีกที Isuzu D-Max 1.9 นะคะ ZP ปี 2021 กับราคาเพียงแค่ 699,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เลขไมล์คันนี้ 40,000 กว่าโล ใครสนใจ รถคันนี้อยากดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะ เบอร์ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ ใครกลัวไม่ทันจองล็อกรถก่อนได้เลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนสำหรับสเปคนี้นะคะ แล้วก็ถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ